อ่าสวัสดีครับวันนี้ทดสอบมีดก่อนส่งงานนะ เล่มนี้นะ มีดเดินป่า งานเบา สันไม่ค่อยหนานะประมาณนี้เหล็กแหนบนะชุบโครงงานวิจัยช่างทัน มาชมการ ว่ายังรักษาคมดีหรือเปล่านะคมใช้งานหนักนะ ไม่บางเท่าไหร่นะคมหนายังกับขวาน มาดูว่ามันคมประมาณไหนนะหินกากเพชรนะครับลงหินกากเพชร ประมาณนี้นะ ประมาณลากลากใบกระดาษได้นะ ลากเส้นเล็กๆได้เลย นี่เลย สามารถลากเส้นกระดาษเล็กๆแบบนี้เลยเลยโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังเฉียบอยู่หรือเปล่า ก่อนอื่นไม้ไผ่แห้งก่อนเลยนะ ไผ่ป่าทั่วไป ไม่มีความวิเศษวิโสอะไรนะไผ่ที่หาได้ทั่วไปนี่เองนะไม่จำเป็นต้องเป็น ไผ่ วิเศษอะไรหรอก มาลองดูนะว่าจะฟันแรงๆได้หรือเปล่านะ ไปเลยนะ ก็มีดใช้งานเบานะไม่หนักแรง ข้อนะเดี๋ยวควันข้อโชว์ โอเคดูเนื้อไม้ ไผ่แห้งธรรมดา กระถิน แกนแดงเลย มาชมกินกระถิน แห้งด้วยนะ โคตรเหนียวอะ โอ้โหจับมีด ควันเบาๆนะฮะคนเอาไปใช้นะเดี๋ยวบิน อย่าควันแรงนะครับ โอ้โหเหนียวมากเลย ไม่คิดเหมือนนะว่ามันจะเหนียวขนาดเนี้ย กระถินแห้งอ่ะ โอ้ย ดูดมีดนะ โอเคมีแกนนะกระถินแห้ง อืม อ่ะดูหน้าคมก่อน โอเคเดี๋ยวมาลองดูว่ายัง รักษาคมอยู่หรือเปล่า ซอยเส้นบางๆโชว์นะ ซอยเส้นบางๆนะ สังเกตให้ดีนะฮะผมตัดกระดาษออกแล้วนะฮะ แต่เส้นมันจะเล็กหน่อย โอเค ท่านสังเกตให้ดีนะมันมีกระดาษออกนะ เนี่ยมันเป็นเส้นเท่านี้นะ ดูนะ โอเค ถือว่ายังกลิบอยู่เดี๋ยวมาเจอกระถินแก่ นี่เลย มาทั้งดูนเลยนะ ชมนะ มีแกนนะ นี่เลย แกนแดงวับนะแห้งอย่างดีนะไม่ต้องกลัวจะไม่แห้งนะแห้งอย่างดี เดี๋ยวมาดูกันว่า ฟันยังไงเดี๋ยวทีเนี้ย โอเคท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะเอาอยู่ไหมกระถินแห้งแกนแดง มาชมกันว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะ ไปเหนื่อย ชม มีแกนเลยนะแห้งๆเลย เหนื่อยเหนื่อย อ่ะเดี๋ยวมาชมกันว่ายังจะซอยบางๆได้หรือเปล่ามีด นี่นะกระดาษ ชมนะ เห็นนะเนี่ยมันบอกเป็นเส้นนะ ดูนะ นี่เลย อ่ะไว้เท่านี้ขอบคุณครับ